โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel เอ็กซ์ ทู นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการแจกผลปีศาจนะครับ ก็จะมาสุ่มแจกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับคุณดูโอเคไหมนะครับ แล้วก็นะครับน้องๆนะครับอยากได้ผลอะไรคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับคนดูเนาะโอเคไหมถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ของน้องๆนะครับไม่มีคนกดไลค์นะครับน้องๆก็จะได้ผลปีศาจที่น้องๆขอเลยนะครับผมโอเคไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมากดไลค์คอมเมนต์ของน้องน้องๆก็จะไม่ได้ผลปีศาจที่น้องๆขอโอเคไหมครับเนาะนะครับแล้วก็พี่นายจะแจกให้เฉพาะคนที่กดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งเท่านั้นนะครับโอเคไหมท่านผู้ชมเนาะนะครับ
วันนี้นะครับผมพี่นายมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับก็จะเป็นร้าน Luna Shop เลยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นร้านที่โคตรคุ้มมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการเติม Roblox ซื้อขาย ไอ ดี นะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแล้วก็แบบว่าในร้านนะครับทุกคนบอกเลยว่าแอดมินตอบดีมากนะครับให้บริการโคตรเร็วนะครับคุณดูนะสำหรับนะครับใครที่อยากได้ ไอ ดี เทพๆเอาไปเล่นกันในราคาถูกๆนะครับบอกเลยว่าที่ร้าน Luna Shop มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอออย่าลืมกดถูกใจเพจด้วยนะครับคุณดูเนาะเออเป็นร้านที่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแล้วก็นะครับใครที่มาจากช่องพี่นะครับผมนะทุกคนจะได้ส่วนลดไปเลยครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกอย่างในร้านเลยนะครับอย่าลืมเข้ามาซื้อกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวลิงก์พี่ทิ้งให้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม
และที่สำคัญนะครับพี่นายยังมีโค้ด อ่า อี เอ็กซ์ พี มาแจกด้วยนะครับเป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับก็มาแจกเหมือนกันนะครับในคลิปนี้เลยนะครับโอเคไหมนะครับแล้วก็นะครับน้องๆนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับและที่สำคัญนะครับพี่นายจะมาสุ่มแจกให้นะครับโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมเนาะโอเคไหมนะครับผมโอเคเนาะโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม